มานะ ทุกคนนะ
กินข้าวกินน้ำได้
กินข้าวกินน้ำได้พี่น้องเอ๋ย เบิ่งสร้างไง พอเฮ็ดกระทงเองนี่ แต่เมื่อวานพุ่น พอท่านแล้วอยู่ เอาข้าวผัด เจม จะเอาผักข้าวผัดมาหน่อย กินข้าวพี่น้องค่ะ เดี๋ยวจังสิไปลอยกระทงนะคะ เดี๋ยวถ่ายคลิปพี่น้องเบิ่งนะ ทอดปลาส้มนะคะ แล้วก็ปลาหมึก ฮะ เอาหยัง เจมมาแล้ว เจมได้ เจมไปเอาเองก็ได้ กับกุนเชียงทอดนะคะ ขอบคุณป้าพรที่ส่งมาให้น้องผึ้งนะคะ เอาตั้งใจ ตั้งใจมื้อนี้ วันนี้น้องผึ้งก็จะเรียนรำกับครูนะคะ ครูเจอานะคะ
ตอนนี้กำลังบันทึก
ครูเจอากลับไป โอ้กับโอ้ไปเท่านี้สักกะไดโอ้ไปแล้วแต่เด้อ เจอาเนี่ยเป็นหมอลำออนไลน์นะคะ สมัยก่อนนะคะ เพราะว่าเจอาได้รำผ่านอะไรนะ ผ่านกลุ่มบอ
ผ่านกลุ่มของครู
แล้วบ้านเจอาน่ะ ที่มันบ่ค่อยอันนั้น อันนี้เพราะมันเป็นลูกศิษย์กะหรี่ คุณครูเราเว้าเองเนาะ เพิ่นก็เลยว่า เอ้า โอ้ ลูกอีห่านี่
ก็แต่ละสิเว้าไปที่บ่แดงดอก
แล้วกัดซะว่าซั่น
เขาอันนั้นกำลังมา เขาอันมันไก่กำลังมา
ผู้ใด
เป็นสั่ง
อีกิบบ่
กิบใด
โอ้ กะสิมีกิบเดียวนี่ตัว
กิบเมียอีปอน กิบผัวอีปอน กิบได้อีก
กิบสีสงคราม
เออ มึงได้เจอแท้มื้อนี้ ไปเฮ็ดโรงทานนะคะ อัน เสี่ยบีขับรถนะคะ อีห่าขากูสั่นว่าซั่น มึงมาขับ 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 เออ ถ้ากูขับก็โยนใส่กำแพงวัดหั่นแหละจันว่า
ไอ้โตเขาก็ฮอดงานเมื่อกี้นี่เลย ก็ไปงานอยู่ป่าปากต่อ ปู ปูเรือป่าปาก
เมื่อยเด้อ ตอนเมื่อคืนนี่อากาศดีแฮงเด้อ อากาศเย็นแฮง แต่ว่าสาวเพิ่งอยากเมือหลายเนาะ หัวขี่รถลงเขาหาผู้หาแล้ว
แล้วว่า ป้าเก่งเนาะ พากันขับรถเมือได้เสยเมาปานนั้นแล้วเนาะ
ฉันบ่ได้เมาใส่ ฉันเลยบ่เห็นว่าฉันแล่นหน้าแล่นหลังแล่นหน้าแล่นหลังอยู่
ซั่นแล้วมื้อนี้กูก็เปื่อยอีกหั่นแหละเนาะ
เป็นหยัง
เดี๋ยว แล้วเอามาลำอีกแล้วนะ
อุ้ย บ่สั่งบ่ได้ปืน เขาบ้านอันบ่ได้แบบ บ่ได้เฮ็ดฮอดอัน ต้นให้ไปงานเพิ่นตามงานกะดอกอันนี้บ่ได้เห็นหน้าฉันดอก ฉันอยู่หันเมื่อคืนนี่
ตอนนี้กำลังจำศีลอยู่บ่ ขึ้นไปใหม่บ่เป็นบ่
นี่ฮอดเหล้าขาว มึงกินมาบีกูขึ้นนี่ กูหลังๆมากูได้กินเหล้าขาว แรกๆ โอ้ย จนว่า น้ำแข็งเบิดเนาะ
น้ำแข็งบ่มีใครลงไปซื้อเลยบ่ ว่ากินเบียร์จักแก้วเมื่อคืนนี่นะ ได้ติปอยู่ได้ร้องเพลงก็จะ
ผู้เศร้า
ไปเอาให้เล็กน้อยหมด
แข็งเบิด
จักได้จักร้อย 300-400 500 ละ มาขอเพลงอัน มาขอเพลงมันยายกุ้งแม่กับฉัน อันคือแฟนเก่า ก็เป็นบ้าบ่มาขออันเฮ้ยร้องเพลงอันคือแฟนเก่าเนาะ ได้150มันก็นี่มาท่วงแล้วได้อีกอยู่ท่วงบ่พอถือแก้วอันเบียร์มาพร้อม นะคะ เมื่อคืนนี้ไม่อันนั้นเลยพี่น้อง มันจะมีอันกลุ่มหนึ่ง มันเบาพื้นข่อยมันด่าข่อยตัว ด่าแต่หากจะได้บ่ได้ซีอ่อนดอกกินซิแต่เขาแซ่บก็ยังนี่เพิ่นสูบสิบเนาะอยู่หลังข่อยข่อยก็ขึ้นล่ำนะเพิ่นก็สูบสิบเพิ่นบ่ยังก็คือบีก ยังก็ว่า
ก่อนขึ้นก่อนมันสิขึ้นมางาน มันอยู่หม้องจอดรถมันว่าอัน พญาลมว่าหยังว่าผึ้งน้อย น้อยจื้อแตก ฮะผึ้งน้อยจื้อแตกก็มาบ่อิหยังก็เว้าไปก็ปึ๊บๆๆอีเพิ่นก็ว่าสวัสดีค่ะ มันก็เว้าสอนความบัดนี้ จักมันเป็นหยัง
ตายหากะสร้างโลด สร้างกะสร้างต่อไป หน้าบ่เคยยาละไมเด้อจ้า แม่แต่ก็คือกินข้าวแซ่บอยู่บ้านเพิ่น สั่งก็สั่งไปเลยจ้าแต่ก็มีความสุขของฉันดีแต่จะบ่ได้มาถูกเดือดร้อนไปได้อื้อ แต่ว่าบางเทื่อ ก็สงสัยอยู่ดีมันเป็นเรื่องของเฮาจังซี่นะเป็นเรื่องของแบบว่าส่วนมันเป็นเรื่องของเฉพาะของเราจังซี่นะ ผู้อื่นก็คือจังเดือดร้อนค่ะแต่ถ้าไปขาแม่เธอเหรอ นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วก็ สั่งกันอยู่ไผอยู่มันนะจ๊ะ
สิได้ลอยบ่ล่ะมื้อนี้
ลอย
ลอยแหละเนาะ
แล้วเรื่องรูปดอกไม้แต่มันมี14
ไปเกิดนะคะ อันฉันไปขึ้นคู่ไปยกอันยกออกเพิ่นก็ว่าอย่างก่อนอย่าได้รักคุณใครอีกล่ะเพิ่นว่าเสือกอีสัตว์ฉันว่า ได้เลยเนาะ
เฮ็ดหัวเดียวบ่
มื้อนี้ว่าสิ ผัดเมื่อยเนาะว่าสิว่าตาบอกว่าสิตำกินแซ่บๆกับผัดเป็นหมักเมื่อยหมักทั้งลิ้นก็เป็นน้ำตางแล้วหยังไปได้ฉันก็ได้
อืม
ไปเฮ็ดโรงทานเพิ่นก็ต่อสู่ฟัง ผู้เฒ่าเนาะเพิ่นก็ฟ้าวเพิ่นอยากกินเพิ่นฟ้าวหลาย คอยตำคอยบ้านได้ซิมอยู่เจ้าคนยังไม่ได้ใส่อีหยังอยู่ เร็วๆแน่เร็วๆแม่หาแม่รีบเร็วๆเร็วๆแม่เฝ้าแม่เฝ้าก็จวดจี้ถุงมาใส่คอยตักให้ อย่าเฝ้าค่ะยังไม่ทันได้ซิมจะเป็นจังใดคอยว่า มันมากดดันเขาเนาะ อย่าเฝ้าอย่าเฝ้าอย่าเฝ้าคอยว่า เอาแล้วเลี้ยงเขาเลี้ยงเขาบ้าง คอยตักปลาแดกเขาสองจ้องเนาะ ปักพี่กันเครื่องโคก แล้วตำปัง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 เพิ่นเอาคือเฝ้าแท้จังว่าก็จะว่าโล่งท่านบ่เนาะ มาสุดท้ายพอจะได้ก้อนหมูหั่นนะ ได้ข่อยว่าข่อยก็บ่ซิมเลยเพิ่นก็ไปนั่งกินเนาะเข้มเข้มอีหลาเข้มเข้มให้แม่แม่นี่เพิ่นก็ไปใส่อีกผู้นึงต่ำนั่น คือฟ้าวคักแท้ บัดนี้อันหนึ่งผัด อยากได้มารุ่นหมู่เขาบัดตำแผ่นผู้เฒ่าอยู่ข้างหลังอยู่ถ้าสามสี่ถุง เออ ข้อยก็ตำให้เพิ่นไปตามคิวเนาะ เพิ่นผัดจะได้ก่อนหมู่ดอก เพิ่นก็อยากมีอันหยังก็ล่ะ มียศมีถาบรรดาศักดิ์โลดดอก เพิ่นก็มาเลงเลงเลงเนาะ เอาจะฟ้าวเนี่ยเปียงข่อยว่า เพิ่นก็มารีบ เอาแม่รีบรีบพี่รีบ พี่ต้องทำงาน เอาก็ฟ้าวก็บ่ตำเมื่อวานพุ้น เพิ่นก็ปล่อยเอาเพิ่นว่า ถ้าพี่กับถุงพลาสติกน่ะ ถ้าพลาสติกก็บ่ได้ใหญ่เนาะ มันก็ตัก โดยความที่ปากมันถุงมันก็น้อยๆ มันก็ได้ยัดใส่ได้ละหน่อย
แต่ว่าเพิ่นสิถืกไล่ออกแล้ว ฟ้าวฟ้าว
เพิ่นจะเลยออกแล้ว ฟ้าว เพิ่นว่า อยากได้อะไรเลงเลงเลง อย่าฟ้าวหนีนะ ข่อยว่า ข่อยตำแล้วข่อยจะเอามือหยุมยัดใส่ให้ ฟ้าวอะไรก็ได้ ว่าซั่นก็หนีเลย บ่ได้สิแตกซ้ำสมน้ำหน้า จะมาลองดีกับองค์หญิงบ่ ผู้ดีก็ดีดี ผู้อยากฟ้าวกับอยากเลงอยากฟ้าวแล้วดอก ผู้อยากลื่นหมู่ ใครอีป่อนไปหันมึง ใครเป็นแม่ข่อยเลยว่าแม่ข่อยยกครกกลับบ่ได้สิแตกได้ข่อยว่า ทั้งปล่อยทั้งด่า มากะมากะมาซ่า เอา ลงทานกูจะไปเที่ยงกัน 4 โมงแลงก็แล้วแต่กูตั๋ว ที่ไหนคนกินเนาะ ว่าสิไปเอาบุญคักๆ พอได้บาปซ้ำดอก ข้อยก็ปล่อยไปแล้วเนาะ
มีมารยาทอยู่ คนนั้นนะ
เออ บอกนะกับ
ให้เกียรติกันนะ
ผู้บ่มีมารยาทก็ให้เกียรติ เออ ก็เข้าใจอยู่ว่าไปเฮาก็ไปเฮ็ดโรงทานก็อยากได้บุญหยัง แต่ว่า สิมนต์จะซี่นี่ มาเฮา เจอกับน้อยค่ะ พวกเราคนเห็น ข่อยพายุเด้ ผู้ใดเล็งๆ ในข่อยผู้สุดท้ายพุ่น
มาว่าจะมาใจร้อนใจเย็น
บ่มีระเบียบวินัย
บ่มี
กินกับวุ่นร้านค้าเยอะแยะ ร้านส้มตำบักหุ่ง ตำบักหุ่งเต็มอำเภอหนึ่ง
ใช่แล้วว่า เอาจะมาสู้ซี่เด้อ แต่ว่าใจเย็นๆ เด้อ เขาตำให้กินอยู่ แต่ว่าได้ทุกคนนะคะ เขาจะเลงเลงเลง จะเอาออกสากกระเบือทุบครกถิ่มเนี่ย บ่ได้สิแตกได้ข่อยว่า ก็อีปอนไปหันคือจิมุน ดีแต่ว่าไปเลทหมู่พี่น้อง เข้าไปแต่พอหมู่ก็คือจะเป็นประสาท
หุ่มแบบหุ่มแบบแห้ง
ผู้เฒ่า
คือแมงวันตอมขี้นี่แม่ จับถุงยังสิละแต่ละคน
คนจำได้เลยว่ามื้อที่ว่ามาเฮ็ดบุญอยู่บ้านเฮาน่ะ
อันนี้
เขาจะต่อคิวในหันจะ
เพิ่นต่อคิวเด้อยู่นี่ แต่ว่าอยู่หันเพิ่น
เจ้าทอดกฐินน่ะ อยู่วัดป่า
ข่อยก็ยิ้มอยู่ ผู้เพิ่นเป็นแม่งานเพิ่นบอกให้เพิ่นไป เพิ่นซื้อของหยังให้เพิ่นไปตำสินะ เพิ่นก็โอ๊ย ดีแล้วละ เพิ่งมาอันซ่า คันมาเร็วกว่านี้เพิ่นคือสิเป็น คือสิด่าแล้วคักว่าซั่น แม่เจ้าภาพก็ยังเข้าใจเนาะ เป็นตาปวดหัวแทนอยู่เนาะเพิ่นว่า เฮากับฟ้าวอยู่คนตำบักหุ่งแหมพี่น้อง ตำหลายๆ ผัดบ่แซ่บ ข่อยว่าตำบ่เป็นเด้ ให้ตำเต็มโคกเนี่ย ข่อยตำบ่แซ่บโลดเด้
โรงงาน เอ้ย โรงงานวะ โรงทานน่ะ เพิ่นยังดีเลย โรงทานนั่น ก๋วยเตี๋ยวหั่น มีคนเป็น บ่เบิดมันมานี่ ก็บ่เบิดค่ะ แต่ว่าเรื่อยๆ ค่ะคุณแม่ค่ะ <laughs> มันนั่น น้ำมันนั่นแห้ง ข้อยก็เติมลงใหม่ค่ะ
เขานั่งเบิดอยู่ได้เนาะบิ๊กเนาะ น้ำซุปนั่นกับน้ำเขานั่งนัวๆ เลย
แซ่บนัวนี่
แซ่บ
แกะให้หมากิน
นะคะ เดี๋ยวกินข้าวกันพี่น้องค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์กดติดตามกันแล้วกันนะคะ ไปแล้วค่ะ เดี๋ยวกินข้าวก่อนนะคะ แล้วมาผืนคนก่อน